สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆนะคะ กลับมาพบกับยายน้อยเหมือนเดิมจ้ามื้อนี้ ยายน้อยออกมาให้ พาเด็กๆมาฝึกงาน วันนี้มีพนักงานเพิ่มมา1คน มาลองอยากเรียนรู้วิถีเกษตรว่าสั้น เลยจัดให้ เก็บหัวมันวนไปเลยจ้า หลังจากที่ฝนตกมาวานตอนเที่ยง เบิ่งลักษณะพื้นที่ของยายน้อยก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ สแมนมีเข่าก็เอามาดำได้เลยจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ รถย่ำไปย่ำมา ปานย่ำอะไรก็ย่ำคาดย่ำนาเฮ็ดย่ำเฮ็ดนาล่ะจ้ะเพื่อนๆ เขาก็เลยสนุกสนานเลยจ้าเด็กๆบ่เคยทำงานแบบนี้ กลายเป็นเรื่องสนุกสนานไปเลยจ้า ช่วงปิดเทอม มื้อนี้ผู้บ่าว ผู้สาวไปเบิ่งสัปเหร่อว่าสั้น ส่วนผู้บ่าวมาเบิ่งสำปะหลัง <laughs> ความมันก็เลยต่างกันค่ะเพื่อนๆ พอขอรอกระจ้างมาขับไปใส่เนาะ
เอ้ย
ม่วนหลาย
โย
เด็กๆ
โย่
พอ
ได้ไหม
พอแล้ว
ยกขึ้นอีกได้ไหม
มันสิ
บ่ได้แล้ว
โอเคโอเค
เว้ย มันสิบ่สนติ
เอาอะไรไม่ได้
เอาเทลูกเท ยกไหวไหมลาเซอร์หน้าแดงแรงไม่ออกเลย หัก20
เอาแข่งอันนั้นออกไหม เอาพี่ละเทกลางๆนะปากกาเซลรถเขาเทไปกลางๆล้อรถไปนะ
มาลูกเทมาเทตรงไหนก็เท ยก1 2 3
โยโย่
หน้าแดงแรงไม่มี3เข่ง
ขึ้นมาละเก็บหัวตกดิ
เอายก ใช้ได้
มันเงามันแบนอ่ะ
จับลูกจับเดี๋ยวจะตกรถพ่อจะเอารถขึ้นแล้ว
มันบีบ มันเป็นบูบี้เลยอ่ะ
ระวังเข่งตกไอ้ภูมา
ล็อกก็
มาแล้วพาลูกเนาะพาเด็กๆไปอีกแล้ว ช่วงปิดเทอม อยู่บ้านก็จะแว้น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 พี่ รถแว้นนะเนี่ย แว้น2 คัน ตอนนี้ยึดไว้แล้วรถแว้นไม่ให้แว้นแล้ว ให้มาทำงาน พอได้ขนมค่าขนมไปพอได้ เงินไปกินขนม เดี๋ยวก็เลิกแล้วจ้าเที่ยงนี้ก็เลิกแล้ว เพราะว่าเหลืออยู่เนี่ยประมาณ2 กระแตะก็หมดแล้วจ้ะ ตอนนี้เด็กๆก็สนุกสนานไปตามๆกัน ไม่มีความร้อนไม่มีความเหนื่อยสำหรับเด็ก เก็บต่อเอาตก